คิวสุดท้ายก็มาเผยความในใจกัน
ถูกต้องกว่าจะ
ว่า
เลยเหรอ
รัก
เออว่าแบบ
เริ่มเลยเหรอ
เท่าวันนี้กว่าจะมีเธอมาเข้าใจต้องใช้เวลา
ใช่เพียง
ว่าจะรัก
นี
เอ่อ
เท่าวันนี้
ก็จะมีเธอมาเข้าใจ
มาเข้าใจ
ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาใช่เพียงมองตากันเท่าไร
คือสามคนเนี้ยเข้าเข้าด้วยกันบ่อยจนมันเข้าขาไปแล้ว
อะไรกันไม่แล้วการที่กดพี่เล็กอะเข้าขากันไม่เท่าไหร่ยอมหญิงเริ่มเป็นกระเทยขึ้นทุกวันแล้วตอนเนี้ย
สุดๆเออ
คือมันเข้าขาแบบ ไปแล้ว หกพันคนแล้วนะครับ
อ่ะพี่หญิงพูดเลย วันนี้
พูดอะไร เออวันนี้คิวสุดท้าย นั่นแหละหมดละ
ใช่สวัสดีสวัสดีค่
มาแล้วลูกจ๋าดิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
บ๊ายบา
เจอกันค่ะบ๊าย
ะ
บ๊ายบาย
บาย
ย
ครับเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอกันค่ะ
อ๋อหน้าอย่างนี้
อ้าวยังไม่ไปเหรอคะ
อืม
อ่ะ
อ่ะคุยอะไรกันดี
วันนี้เป็นคิวสุดท้ายแล้วเออ
อืม
รอบที่สามรอบที่
เขาถามใช่ไหมเออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออมนั่งอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวก็เป็นข่าวนะ
ข่าวอะไรอ่ะ
เพราะว่าคุณคนนี้คืออยู่ใกล้ผู้หญิงคนไหนเป็นข่าวหมดนะตอนเนี้ย
เออ ถูกต้อง
เฮ้ยกลัวแล้วเฮ้ยกลัวแล้ว
คุณอยู่ไม่ได้แล้วนะออมลืมไปออมหญิงเป็นผู้ชาย
อ๋อ
เออ
ออม
เพราะงั้นก็คือรอด
โล่งอกไปหน่อย
ออมออมหญิงเป็นกระเทย
อืม
เดี๋ยวฟาโรห์ก็เป็นนะ
อืมพอเราเป็นข่าวนะ
จริงๆอ่ะจริงๆฟ้าเป็นผู้หญิงนะอันนี้กลัวมากเลยว่าจะเป็นข่าวกับน้องหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้คือน้องอยู่ใกล้ใครเป็นข่าวหมด
ใช่ใช่
ถูกต้อง มี
ใช่
มีอยู่คนเดียวที่ไม่เป็นข่าว
ล่าสุดน้องอยู่ใกล้คุณยายตัวเองก็เป็นข่าวแล้วก็คืองงมากว่าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นข่าวได้หมดเลยนะคะ
ต้องงงมากเศร้าเลย
งงมาก
อุ้ยณเดชน์น่ารักวางก่อนระวัง
ซึ่ง ซึ่งงงจริงๆงงจริงๆเรียกได้ว่า
จริงเหรอ ไม่ยูต้องเข้าใจว่ายูเป็นคนที่เคมีสาธารณะเว้ย
ต้อง
เอ้ย
เข้าใจความหมายนี้ไหมเคมีสาธารณะคือคนที่เวลาอยู่ใกล้ใครปุ๊บแบบมันรู้สึกถึงความแบบเอ๊ะอะไรหรือเปล่า
อืม
อืม
เพราะงั้นแล้วว่าคุณน่ะต้องหาวิธีการลดเคมีในร่างกายตัวเอง
ถูกต้องเราเป็นคนฮอตไง
เช่นทำยังไง
เช่นการกินรอยัลเจลลี่จะช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันฮะ
นั่นคือการกิน
ไปโฆษณาให้เขา
ถั่ว
ถั่วต้ม
ทำไมเดี๋ยวต้ม
ถั่วต้มอ่ะหนึ่งเม็ด
แบบพี่กินถั่วต้มแล้วเราจะลดความฮอตลงอ่ะลอง
ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่
กินดู
คือ
ว่าเพิ่มความ
คือล่าสุดพีคมากเลยรู้ป่ะ
ยังไงคุณ
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมมองว่า
ไม่เห็นนะฉันเลยเคยไปหน่อย
คือที่ผ่านมาเราพยายามหลับตาแล้วก็ปล่อยผ่านไปได้
อืม
อืม
อ่า
จนจนมีครั้งครั้งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันเกินไปละ
อืม
ซึ่งคือลูกค้า
อืม
เราเป็นลูกค้าใหม่ที่
ออน
มีครอบครัวแล้ว
เอาเหรออ๋อ
มีลูกแล้วโพสต์รูปลูกลง
อ่า
ไอ จี ใดๆเขามาถ่ายรูปกับ
เออ
มัน
เรา
เออ
เคมีสาธารณะขนาด
ลงงานปุ๊บ
เออ
นั้นเลยเหรอวะ
ลูกค้าเขาก็มาพูดแซวๆเล่นๆว่าเนี่ยพี่จะโดนแฟนคลับเราไอ้นี่แล้วผมก็แบบเฮ้ย
เออ อืม
เฮ้ยใจเย็น
เออ
อื
เขามีลูก
ม
เออ
แล้ว
ครอบครัว
เออ
การถ่ายรูปคู่กันน่ะ
แล้ว
เป็นได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่เพราะบริสุทธิ์ใจคุณเอาจริงๆว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันอยู่ในจุดที่ว่าถ้าสมมติว่าคนไหนคือตัวจริงอ่ะถ้ากูอยากเปิดคือกูเปิดไปเลย
ตัวเสีย
อืม
อย่างนั้นดีกว่าไม่มานั่งหลบซ่อนไม่ต้องมานั่งสืบกันเพราะว่า
ใช่
รู้สึกว่า
จริง
มันการที่จะมีแฟนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรถ้าสมมติว่าเราอยากจะมีใช่
ใช่
ต้อง
ไหมแต่ว่าณตอนนี้คือบอกเลยว่า อย่าไปหาเมียให้น้องไว้ที่น้องยังไม่รู้เลยนะครับว่าคนนั้นคือเมียเขาค่ะ
ถูกต้อง
เขาก็มีลูกมีผัว
อย่า
พอคู่จริง
แล้วค่ะคุณ
ต้องค่ะ
คือ
พอคู่จริงมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็
นั่นก็
ก็
คือ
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 ติดตามในซีรีส์ค่ะ
อ่า
เออ
เออ
ถูกต้อง
สรุปหยินไม่ได้กินถั่วเออจริงว่ะขอโทษดิ
เออว่ะเอาใหม่เอาใหม่เล็กเอาเลย
อ่าอ่าใช่
อ่ะ ก็คือหยินยังไม่กินถั่วแต่ว่า
พี่เล็กกินไปแล้ว
พี่เล็กอิ่มแล้วอะ
อ่ะได้
พาเข้าทีนะหัวหล่นจากหัว
วันนี้เป็นไงบ้างคิวสุดท้ายแล้วความรู้สึกอ่ะฟาโลก่อน
ที่สุด วันนี้ความรู้สึกความรู้สึกเสียเสียเสียมันรู้สึกว่า
เอาตรงนั้นเมื่อเช้าไม่อยากตื่น
มัน happy แต่มันก็แต่มันก็ง่วงค่ะแค่ง่วงเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ทำไมอ่ะ อ๋อโอเค
คือมัน happy แต่มันก็รู้สึกเสียใจ
อืม
ว่าแบบจะไม่ได้เจอกันแล้วมึงพูดเหมือนจะตายเนาะจริงๆก็คือเจอกันอีกหลายงานแหละแต่ว่ามันก็อีกอย่าง
ไม่ได้ออกกองแบบนี้ก็ครบอยู่แล้ว
เอออีกอย่างคือวันนี้เป็นวันที่เราอ่ะออกกองคิวสุดท้ายนั่งรถมาสิบเก้ากิโลเพื่อมาพูดคำว่า
อีวี
เฮ้ยอย่าไปบอกเราไปบอกในอล็อกเขาดิ
อ้าว ไม่ใช่แค่แค่นี้ได้อยู่แค่นี้ได้อยู่อีวีกับอ้าวแล้วก็ฮะเพราะงั้นเราก็อยากให้เห็นนะเพราะว่าคำว่าวีคำว่าอ้าวคำว่าฮะในรูปแบบของการที่เราตั้งใจอันนี้บอกเลยว่าเรียนกับครูเงาะ
ฮะ ฮะ แล้วก็ฮะ อ่าจริง
เพื่อพูดคำเหล่านี้เลยคือคำว่าพูดคำว่าอ้าวพูดไปแล้วรู้สึกว่าตอนอยู่ในห้องแอร์รู้สึกว่าแบบอากาศร้อนขึ้นมาเลยรู้สึกแบบอบอ้าวขึ้นมาเลยเพราะว่า
แต่เนี้ยคือก็
อ้าวมันมีพลัง
อันนี้คือเรียนเรียนกับครูลูกแก้วอีกด้วยนะเรียนกับครูสองคนเลยเพื่อที่จะพูดคำว่าฮะ
อืม
ว้าว
ใช่
อืม
ใช่
คำว่า อี วี ไม่พูดแล้วเหมือนคุณนะอ่ะฟังลองพูดดู
เออ
อ่ะพูด
อีวี
เห็นไหมไม่ได้ไม่ได้ขนาด
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยังไม่ได้ไม่ได้
โทนเสียงมันต้องเป็นไง
อี วี อย่างนี้เสียง
อ่ะ
เออมัน
เห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
ต้องแบบโปรเจกต์
เสียงเขา
เห็นไหมล่ะ
เสียง
สะท้อน
โปรเจกต์เสียงได้
อันนี้คือไปพี่ไปเรียนที่ออเปร่าเฮาส์มาเลยนะเนี่ย
ถ้าสมมติเป็นแบบว่าของยี่หวาจะเรียกไง
อะไรฮะ
เรียกวี
เรียกด้วยมือ
เฮ้ย
เรียกด้วยมือแบบ
ใช่
อุ้ยแต่แก้วกูเนี่ยออก
มือไปก่อนมือไปก่อนแล้วค่อยพูดชื่อ
ใช่มึงดูแขนยินถ้าเกิดว่ายินตบกลับก็คือจบนะคะพูดแค่นี้
ก็ก็มีมีมีไม่กล้าอยู่รอบนึง
จริงเหรอเกือบ
เออว่า
ทำไม
แล้วเหรอ
จะเล่นแล้วได้แบบว่าเดี๋ยวกูต่อยปากแตก
อุ้ย
พี่อ่านรู้หรือเปล่า
อย่าอย่าพูดว่าไม่กล้ามึงพูดแล้ว
การ การที่กองเราอ่ะบอกว่า
อืม
ว่าออมหญิงเป็นผู้ชายอ่ะหรือว่าหยินก็บอกว่าออมหญิงเป็นผู้ชายอ่ะแล้วออมหญิงรู้สึกว่าพี่หนูเป็นผู้หญิงนะคะให้มองหนูเป็นผู้หญิงบ้างพี่อ่านรู้ไหมว่าซีนล่าสุดอ่ะที่ถ่ายกันวันที่ว่าไปถ่ายโรงพยาบาลเนี่ยที่มีฝนตกอ่ะเราต้องไปนั่งกินข้าวในห้อง
อืม เออ
private
อืม
ต้อง
เนื่องจากว่าแบบเออมันคนมันพลุกพล่านมากไม่ได้ใช่ไหมทีนี้เก้าอี้ไม่พอแล้วมันเหลือเก้าอี้เป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้โรงพยาบาลอ่ะที่มันแบบต่อกันสี่ห้าหกตัว
อืม
อ่า
อืม
หนักๆอ่ะเสร็จก็คือผู้ชายทุกคนยืนตื่นเต้นกันอยู่ว่าเอ้ยเป็นข้าวกับน้ำพริกเหรอข้าวกับปลาทอดเหรอตัดภาพไปหันไปข้างหลังอีออมหญิงยกเก้าอี้สี่แถวอยู่คนเดียว
แต่
แต่บอกทุกคนว่าเป็นผู้หญิง
นี่ก็ช่วยเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่ช่วยแบบสู้ๆพี่ช่วยจริงพี่เดียวคนแรกเลย
พี่เล็กพี่เล็กขอโทษนะคะช่วยเฮียอะไรคะ หนูหนู หนูออมหญิงพร้อมวอยยืนแบกเก้าอี้อีพี่เล็กอยู่ข้างๆทำอย่างเงี้ย
ใช่ สู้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 อย่างนี้ก็ถือว่าช่วยกำลังใจไ
สู้ๆนะ
เออ
ง
ยินในฐานะที่เราเป็นพระเอกแล้วเราอะออกทุกซีนแล้วทุกซีนก็ต้องออกก่อนมาก่อนกลับทีหลังหนักเหนื่อยที่สุดเลย
อืม
อืม
รู้สึกไงบ้างตอนที่รู้สึกว่ามันจะจบแล้วมันจะถ่ายเสร็จแล้ว
ทุกคนจะได้ดูแล้ว
อืม
ใจหาย
อืม
เพราะว่าต้องต้องต้องพูดเลยว่าอันนี้มันสนุกมันสนุกมาก
อืม
สนุกมาก
จริง
คือ ผมอะมานั่งคิดดูแล้วมันให้ feel ไอ้นี้เลยนะ feel เนื้อคู่ประตูถัดไป
อ่
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้พวก
า
ใช่ไหม
ซิทคอมเหรอเป็น
เออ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 ซิทคอม
ใช่ไหม
ไม่ใช่คือด้วยความที่อ่ะ
เลยนะ
จังหวะอะไรเงี้ย
ในในในยุคนั้นที่เราดูใช่ป่ะเรารู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้ว
อืม
อืม
เออใช่
แล้วแล้วพอวันที่มันหายไปอ่ะมันเคว้งแล้วพอตัดภาพมาที่เราอ่ะเราแม่งก็คือเพื่อนกันจริงๆ
จริง
อืม
ที่ที่แบบมารวมกันอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างมันดูจริงไปหมดเลยแบบโอ้โหอ่ะในชีวิตจริงแล้วเป็นเพื่อนกันในนั้นแม่งก็เพื่อน
ๆใช่ ใช่ ใช่
แล้วพอถึงถึงจุดที่มันต้องจบ
อืม
แล้วเออมันก็แอบใจหาย
จะบอกว่าวันนี้มันมีน้องคนหนึ่งแท็กมาแล้วเขาเขียน
อืม
quote หนึ่งมาซึ่งรู้สึกว่าพออ่านแค่ประโยคเนี้ย มันใจหายจริงๆอ่ะเขาบอกว่า
เป็นโค้ชส่วนลดเหรอหรืออะไร
ถึงใช่
ใช่
พี่อ่านขอโทษนะคะขอพูดคำหยาบได้แรงสุดทั้งหมดมันคือคำว่าอะไรอะคะอ๋อไม่ได้ใช่ไหมคะอยากพูดคำหยาบเยอะมากเลยค่ะ
ไม่ได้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  เออ ไม่ได้ไม่ได้
คือจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยพิมพ์มาเป็นความในใจว่าแบบเจอกันตั้งแต่วันแรกนู่นนี่นั่นใช่ไหมแบบเยอะมากแต่อันนี้เป็นประโยคสั้นๆง่ายๆที่บอกว่า
อืม
ถึงเวลาต้องส่งพวกคุณกลับสู่ตัวละครแล้วใช่ไหม หมายถึงว่าถึงถึง
กับสู่นิยายอย่างเงี้ยเหรอ
เราอะกลับสู่นิยายอะคือเหมือนเราอะ เป็นนิยายที่ออกมามีชีวิตได้อยู่ช่วงหนึ่งแล้วพอเราถ่ายเสร็จปุ๊บเขารู้สึกว่าถึงเวลาต้องกลับให้คู่กลับมาเป็นตัวอักษรเหมือนเดิมแล้วอะ
อือฮึ
อืม
ฟารู้สึกว่าแบบแต่ในมุมของฟาจะบอกว่าเราไม่ได้หายไปไหนเพราะตราบใดที่คุณคิดถึงอยากให้มันเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อะพี่ถ้าสมมติว่าคุณอยากเข้าสู่โลกเวทมนต์เมื่อไหร่ก็แค่กลับมาดูพวกเราเพราะงั้นแล้วเช่นเดียวกันคือถ้าคุณอยากให้เราเป็นตัวหนังสือที่มีชีวิตอีกเมื่อไหร่ก็แค่กลับมาย้อนดูแต่เป็นเพราะตอนนี้มันยังไม่ฉายนั่นเอง
อืม ถูก อ่ะใช่ อืม ถูกต้อง
อืม
เนาะแต่มันรู้สึกแบบนิดนึง
แต่แต่หยินก็ยังไม่ตอบเลยนะว่ารู้สึกไงอ๋อตอบไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เย็นบอกไปแล้ว
อ่ะออมสินละออมสินความรู้สึกยังไง
ไม่เอาสินแป๊บนึงนะ โฟกัสเพื่อนบ้างไหมต้อง
มือคือ
ออมสิน
ให้กูด่าถึงขนาดไหน
ออมสินกินแต่ถั่วไงนั่งถั่วเต็มเลยไง
หรือว่า อ่ะออมสินเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ใจหายเนี่ยตื่นขึ้นมายังวิววิวเลยว่ามันแบบ เนาะมันมันหลาย
ที่มันวิวเพราะมันมันเผลอไปหลับตรงหน้าต่าง
อ่
เออ
มัน
า
ใช่
ตื่นมาตรงระเบียงมันก็มาวิววิวว่าพี่มันสูง
คือจริงๆมันมันมันเดินละเมอไปก็เลยแบบเออวิวอะไรอย่างงี้
อ่ะ
เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
อืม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  ไม่พูดละ <laughs> กูไม่พูดละ
นั่นแหละ
คือเมื่อเช้าไม่อยากตื่นจริงคือไม่ใช่ว่าอะไรอะคือรู้สึกว่าพอตื่นมาเสร็จปุ๊บพอเราใช้ชีวิตในวันเนี้ยพอหมด
อืม
อืม
ปุ๊บมันเหมือนหมดคิวมันหมดแล้ว
มันหมดแล้วอ่ะ
อืม
คือมันหมดแล้วว่าที่จะได้มาออกกองกัน
เออมันมันมันก็
มัน
อะไรกัน
ยังไงนะ
ใจหาย
เออ
มันใจหาย
อ่ะ
ถามความรู้สึกดีกว่าอยากมากองทุกวันไหมอย่างอย่างตัวหยินเองเป็นพระเอก
จริงๆนะ ผมอะอยากมาทุกวันเพราะว่ามันมันเป็นกองที่สนุกจริงๆอะ
อืม
อืมใช่
อ่ะเราถ่ายมาหลายเรื่องหลายๆ production อะไรเงี้ยผม
อืม
อืม
รู้สึกว่ากองเนี้ยผมยกให้แบบขึ้นที่หนึ่งเลย
อ่ะเห็นไหมล่ะ
เพราะว่ามันมัน
อืมเห็น
เห็นไหม
มัน
ไหมล่ะ
ล่ะ
มันสนุกอะมันแบบทุกคนไปด้วยกันหมดเลยมันไม่ใช่ว่าแบบเอยอ่ะไอคนนี้ทำหน้าที่นี้แล้วก็จบ
อืม
เออใช่
คนนี้เขาทำหน้าที่จริงแต่เขามีป
ไม่ใช่อยู่ใครอยู่มัน
แต่เขามีปฏิสัมพันธ์กับเราแบบแม่งเป็นเพื่อนอะ
ตลอด
ใช
ไม่ว่าจะเป็นแบบทีมงานอะไรเงี้ยโอ้โหแบบสนุกมาก
่ แล้วยิ่งแบบเหมือนช่วงพักกองอะถ้าสมมติเราอยู่กองอื่นเนี่ยคือต่างคนต่างหนีไปนอนไปหลับไปอะไรกันใช่ป่ะแต่อันเนี้ยพักกองอะก็มานั่งเล่นตลกนั่งคุยคือมีคอนเทนต์ในแต่ละวันซึ่งล่าสุดวันที่คอนเทนต์โรงพยาบาลอะ
อืม ถูก
อ่า
อ่ะอย่างเล็กกาแฟไม่มีคิว
ไม่อ่าจะบอกว่าขนาดไฟพี่เล็กไม่มีคิวแบบเนี้ยเราก็ไปกองนะเพราะ
ไม่มีคิว
อืม
เรารู้สึกว่า มันมันคือครอบครัว
มันเหมือนมาเล่น
ใช่มันเหมือนแบบเออไปเล่นอะไรอย่างงี้
ไปแล้วอยากไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายไปเล่นตลกเรื่องเออรายการวันนี้ที่รอคอยนะคะส่วนหยินก็คือขำตกเก้าอี้ไปเลยนะคะหนึ่ง
ต้องรอดู
พี่
ต้องรอดูในช่องของป๊อปปี้เหรอ
พี่คำว่าตกเก้าอี้คือตกเก้าอี้จริง
โอ้โห ไม่รู้ว่าฉายเมื่อไหร่
ขำมากเลยเหรอ
ๆนั่งตกเก้าอี้เลยจริงๆแบบตกไปนั่งขำอยู่ตรงพื้นเลย
ขำมาก คือเรากำลังจะเข้าซีนสุดท้ายแล้วแล้วผมเก็บพลังงานที่มีในวันนั้นไว้เพื่อฉากสุดท้าย
อืม
เจอตลกอันนี้เข้าไปพลังงานผมหมดเลย
แล้วชีก็ไปนั่งแบบนั่งเปื่อยอยู่ตรงโซฟา
<laughs> หมดแล้วแบบ เราก็นั่งพอหัวเราะไปหมดแล้วก็นั่งชาร์จแบตแบบ
นั่งนิ่งแบบนั่งเอ๋อเลยอ่ะ
แบบไปแล้วอ่ะไม่พูดไม่จากับใครเลยมันหมดละหมดแรง
ใช่
อ่ะก็ต้องรอดูในช่องป๊อปปี้
อ่า
อืม
ใช่มิด
แต่ไม่รู้ว่าจะฉายตอนไหน
ซึ่ง ซึ่งคลิปนั้นน่ะตลกกว่าของหนูอีก
ใช่
จริงเหรอ
<laughs> ตลกไปถ่ายมา
เพราะพี่เล็กพี่เล็กตลกกว่าช่องตัวเองอ่ะ
ถ่ายเบื้องหลังมาประมาณสามสี่คลิปอะ
เออ
อืม
ดันเล่นคลิปเขาตลกมากไอ้คลิปตัวเอง
ตลกจริงตลกแบบตลก
จริงเหรอ
ตลกแบบ
มากขำมาก
อยากจะขโมยฟุต
เดี๋ยวพี่โก้เล่นด้วยนะคะ
จริงเหรอว่าน่าจะขำ
อืม
เออ
สุดๆเลย อ่ะฝากหน่อยสุดท้ายแล้ววันนี้เป็นคิวสุดท้ายฝาก
ไป อืม
แฟนๆตัวแทนสักคนหนึ่ง
อืม
ก็แต่วันนี้รู้สึกเราเราไลฟ์กันเหงาเหงา
ยินดีก็ต้องยินแล้วป่ะ
อ่ะพี่ยินดีกว่า
อ่าได้ได้
อืม
วันนี้เราไลฟ์กันเหงาเหงานะปกติเราจะไลฟ์แบบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดคือเหมือนความรู้สึกมันเหมือน
เนาะ
เออมันมัน
แบบ
วันนี้มันเศร้าอ่ะเอา
น้องมันสร้างเนี่ย
มันหิวใจเหลือ
จริงๆ
อย่างพี่อ่านเนี่ยเขาจะบอกเขาจะรู้สึกแบบเหนื่อยๆมา
เกินอ่ะ
ไม่วันนี้รู้สึกโยมรู้สึกแบบมันไม่
ตั้งแต่เช้าเออ
happy อ่ะเพราะว่า
ใช่
เอาจริงป่ะวันเนี้ยไม่อยากมา
เพราะว่า
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่า
ไม่อยากให้มีวันนี้วันจบ
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่ามาปุ๊บมันจะจบไง
ใช
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มาเขาก็ตัดเราออกเลย
่
ก็ได้ไง
ด้วยไงมันก็จบอยู่ดีก็เลยรู้สึกว่า
เพราะว่าเขาก็ต้องจบอยู่ดีเหรอ
เออจบอยู่ดีก็เลย
เขาก็ต้องตัดออกจาก
มีหน้า
งั้นมาดีกว่า
ซีน
มีหน้าแหละเช้านะ
อ่ะอีกแล้ว ตอนเวลาเรื่องของอีพร้อมมึงเคยมานั่งพูดอย่างนี้บ้างไหม
อีพออ๋อพวกว่าไลฟ์ไปแล้วอีพอไลฟ์ไปแล้ว
อ่ะพี่ยินนะพี่ยินฝากหน่อย
อ่าฝากฝากก็นั่นแหละต้องขอบคุณทุกคนเลยทุกแบบตั้งแต่คิวแรกคิวสุดท้ายเห็นแรงสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น food support แบบความคิดถึงใน
โอเค อ่า
Twitter อะไรมันทุกวันที่ถ่ายขึ้นเทรนตลอด
อืม
เวลาต้องขอบคุณมากๆก็นั่นแหละอยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ รอชมผลงานคุณภาพครั้งนี้นะครับเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยแล้วก็ทำตัวน่ารักกับทุกท่านด้วยนะครับ
เก๋ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวรอเจอกันในอ่า
ไลฟ์หน้า
คอนเทนต์ต่อไป
อีกห้าอีกห้านาทีเหรอ
คอนเทนต์ต่อไป
อีก
อีกห้า
ไม่ใช่
ห้านาทีเดี๋ยวจะ
นาที
อีกห้านาทีคอน
มาไลฟ์แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น
เทนต์มาแล้ว
เรื่องที่มาอะไรเงี้ย
คอนเทนต์ต่อไปดีกว่า
อ่ะ เราจะจบกันด้วยภาพเอ่อกีฬามันๆนะคะ ไปบ๊ายบายดูกีฬามันๆกันค่ะ
แล้วแกเป็นอันเนี้ยคนดูสามหมื่น
แล้วคนคน